สิงโตอินฟูชื่อดัง หลุดมาทำร้ายเด็กและชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมในอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 3 ทุ่ม 40 ที่ผ่านมา ได้มีเหตุการณ์ที่สิงโตเพศเมียตัวหนึ่ง ซึ่งน้องมีชื่อว่าน้องมเหสี ได้หลุดออกมาจากกรงและออกไปทำร้ายเด็กอายุ 11 ขวบ และพี่พลเมืองดีท่านหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ที่วิ่งเข้าไปช่วยน้องได้ทันโดยน้องอายุ 11 ขวบ ได้รับแผลฉกรรจ์จากการที่ถูกสิงโตกัดบริเวณสะโพก ส่วนพี่พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยก็ได้รับบาดเจ็บจากการข่วนของสิงโตเช่นเดียวกัน ก่อนที่เจ้าของจะมาลากตัวสิงโตกลับไป ซึ่งในวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเข้าไปตรวจสอบกรงที่ใช้ในการเลี้ยงน้องมเหสี และหลังจากที่มีการสั่งให้ปรับปรุงกรงทางเจ้าของก็เริ่มดำเนินการทันที ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนที่น้องมเหสีจะหลุดออกมาจากกรงนั่นเอง โดยทางเจ้าของก็ได้ออกมาขอโทษ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมจ่ายค่ารักษาพยาบาลและดูแลทุกอย่าง และยังบอกอีกว่าจริง ๆ แล้วน้องไม่ได้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว เชื่อง และปกติเป็นเด็กดีด้วยซ้ำโดยล่าสุดในวันที่ 5 ตุลาคม ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำน้องสิงโต ไปไว้ที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากโดยได้รับคำยินยอมจากเจ้าของเรียบร้อยแล้ว จึงทำให้เห็นว่าสัตว์ป่าก็ยังคงเป็นสัตว์ป่า ถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงมันดีแค่ไหน แต่สุดท้ายสัญชาตญาณสัตว์ป่าก็ยังคงอยู่เหนือสามัญสำนึกของมนุษย์อยู่ดี และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่า